ฮัลโหล สวัสดีอีกครั้งนะคะ ที่เคยบอกไว้เมื่อ EP ก่อนหน้านี้ เรื่องเกี่ยวกับเคสที่เราเลือกใช้สำหรับ iPhone 12 Pro Max นะคะ จะสังเกตได้ว่าสำหรับรุ่นใหม่นี้ ลักษณะของกล้องเลนส์มันจะสูงมาก เพราะฉะนั้น เราใช้เคสยี่ห้อ Otter นะคะ Otter Box นะคะ ทำไมถึงเลือกใช้ยี่ห้อนี้ เพราะว่าส่วนตรงกันรอยด้านหลังของเลนส์มันจะลึกกว่าเคสปกติทั่วไปที่เขามีขายในท้องตลาดนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาวางมันก็ค่อนข้างจะ protect ได้ดีมากนะคะ มีช่องด้านหลังไว้เสียบชาร์จแบตโดยกันฝุ่นด้วย ค่อนข้างแข็งแรงมันจะเป็นพลาสติก 2 ชั้นนะคะ มีด้านในด้วย แล้วก็มีตัวรองข้างในนะคะ แล้วก็จะมีเป็นปิดเปิดเสียงด้านข้างนะคะ อันนี้ แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นวอลลุ่ม คราวนี้มาดูด้านฝาที่เขาจะมีมาให้กับส่วนเคสนี้ก็จะมีส่วนด้านหน้าเห็นไหมเอ่ย ของเคสนะคะ วิธีใช้คือเราจะใส่เข้าไป หล่น ด้านนี้ ให้เข้าล็อก คลิป เท่านี้เอง ก็จะกันด้านหน้าเรียบร้อยแล้ว ที่เขาเคลมว่ามันแข็งแรงมาก เพราะฉะนั้น ไม่ต้องห่วงเลยเวลาตกตึกนะคะ แล้ววิธีแกะก็แกะง่ายๆ ก็แกะกึ๊บแค่นี้เอง แล้วส่วนเคสด้านฝา สามารถเอามาทำเป็นสแตนด์ได้ด้วยนะคะ เพราะมันจะมีคลิปอยู่ข้างหลังเห็นไหมคะ แต่วิธีคลิปก็เป็นแบบนี้ เดี๋ยวก่อน เห็นไหมตรงนี้ อึ๊บ ก็จะเป็นสแตนด์ตั้งได้ แบบนี้ง่ายๆ ง่ายๆเลย แล้วเราก็ใช้ด้านหน้าเนี่ย มาเสียบข้างหน้าอีกทีเนี่ยนะคะ แล้วก็เสียบ แล้วก็ติดอย่างนี้นะคะ แล้วส่วนจะเก็บออกมายังไง ก็ง่ายๆ แบบนี้ เราไม่ค่อยอยากจะทำแรงมากนะคะ กลัวมันหัก แต่มันก็วัสดุมันค่อนข้างจะแข็งแรง ก็ประมาณนี้ ไหนๆเราเสียเงินซื้อโทรศัพท์มา เราก็อยากจะให้มันอยู่กับเรานานๆนะคะ เพราะฉะนั้นการซื้อเคสดีๆสักอันหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะคะ หมดการรีวิวเคสของ OtterBox แล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ